สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่าย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official วันนี้มาอีกแล้วค่ะ คิดถึงยายอ้วน คิดถึงแม่ล่า คิดถึงยายคาย หูบดีผู้เฒ่า วันนี้เอาของฝากมาฝากแม่นะคะ เอาข้าวหลามแซ่บบ่ข้าวหลาม ข้าวหลามแซ่บบ่
แซ่บค่ะ ข้าวหลามแซ่บของชอบแม่
ของชอบ ไปแล้วมาแล้ว ตาตุงตวง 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 สวัสดีค่ะ
จะไปไหนเหรอคะคนสวย
เอาแวะเอาข้าวหลามมาส่งยายอ้วน แล้วก็อันมาแวะหาแม่แล้วก็จะเดินทางไปศรีสะเกษค่ะ
แม่ก็ว่าอยู่
มาจากโรงพยาบาลยายอ้วน
หาหมอสองรอบ
อ่ะ ตาตุงตวงก่อน เต้นก่อน อ่ะ แข็งแรง อัน ตาตุงตวง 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 แต่เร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  แต่เรเร แต่เรเร
แม่ดูจนว่าหนูอ่ะ
ยาย ยายดู ลูกเอามาให้
โอ้ ขอบคุณค่ะ หนู เขาว่าจะให้หนูอ่ะตีลังกาไหม
ตีลังกา
ได้ตีไหม
ว้าย ตีไม่ได้ เออ ไม่ใช่หน้าเวทีตีไม่ได้ เดี๋ยวบนเวทีเดี๋ยวตกลงมาขาหัก
เออ
หน่อไม้จากชุมแพ จากภูเวียงค่ะ
โอ้ย ขอบคุณแม่ให้คุณยายด้วย ขอให้ยายมี
เอามาให้
ความเจริญ
เอามาให้คุณยายหมก
ครับผม ครับผม ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ไอ้ไข่มดแดงกับกีซ้อนไง
โอ้ย ปอกกิน ปอกกิน
กีซ้อนเด้อ กีซ้อน ตองอูเอามาให้แล้วนะ มาตองอูปอกให้
ครับ
เอา ยายอ้วนกินข้าวอะไร มันมีข้าวก่ำแล้วก็ข้าวขาว โอ้โอ้ เอาข้าวก่ำเนาะ
คือเอามาหลายจะดู
ไม่เยอะหรอก หนูว่าจะเอามา โอ้ย สั่งเป็นกระสอบนะว่ามันหาไม่ได้ หากระบอกไม่ได้
300 เมตรกลับรถ
โอ้ย
เจ๊หนิงได้
มาหนูปอกให้
ครับ เอา
แม่ค้า อันนี้ให้เจ๊หนิงนะ พรุ่งนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องสาวมาฝาก
<laughs>
ลูกสาวแม่ล่า
ขอบคุณหลายๆ เด้อลูกเด้อ
จ้า
เจริญเจริญ
ขอบคุณค่ะ
เป็นขี้โรคเหมือนแม่นะลูก
<laughs> นาน โอ้ ยายข่ายชำนาญแท้ ปอกข้าวหลาม
โชเฟอร์
ฮะ
โชเฟอร์
พี่โซเฟอร์ อันนี้บ่แม่นโซเฟอร์ อันนี้ผู้นั่ง เออ เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก่อน ผู้อันนั้น ผู้กำ อันนั้น อหย่างก่อน ผู้กำกับ บอกเบิดไปนี่ นี่ นี่ เออ แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัว <laughs> น้องบีม สวัสดีครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 232
อุทุมพร
อุทุมพร จังหวัดศรีสะเกษ บ้าน
บ่ได้เต็มฮอด
พี่ซองดูฮี
โอ้ ซอง
เปียกก็ไว้ถ้าอ้อย
ค่ะ เอาไว้ถ้าอ้อยไฟ ลุกดีๆ เด้อ
เต็มฮอด
เออ
เออ ลูกเอ้ย
ไม่ยังกว่านี้ลูก ไอ้เปาะบ่
เพิ่นเอิ้นไม้ไผ่เปาะบ่หือ มา มาคุณพี่ ง่วงนอน ยังไม่ได้นอนใช่ไหม เพิ่งเลิกงานบ่
ไม่ เมื่อคืนเลิกเที่ยงคืนนี่แหละ เราก็เลย
อ๋อ
350 ค่ะ
350
ค่ะ
เอา ยายบ่รู้สึกวินเลยบ่
เท่าไหร่น้ำตาล
330
แล้วคุณหมอ
ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะ ยังไม่ถึง 500 เลย
คุณหมอก็เตือน
แม่
เออ
แม่บ่เคยฮอด 300
งดหวานใช่ไหมคะ
เลย
งดหวาน เอากิน กินได้ เออ กินได้แต่กินไม่เยอะเนาะ
หมายถึงไม่ถึงห้าอัน
ไม่ถึงห้าอัน กิน
กินข้าวแล้วบ่ลูก
กินแล้วค่ะ กินแล้ว กินแล้ว
ไม่ถึงเวลากิน ไปกินหนานะ
แซ่บ
หวานมันใช่ไหม สั่งตรงอันข้าวหลาม จนว่ามาฮอดร้อยเอ็ด จากชุมแพ
ไปเอาชุมแพให้ส่งมา
ก็ไปบ้านไง
ก็หนูไปหาแม่ แม่ก็ว่าสิไปหาหมอคือยายนี่ล่ะ เออ ไปแล้วบัดว่านัดวันที่ 10 วันที่ 10 จังไหน คลินิกปิดวันอาทิตย์ สิไปคลินิกเป็นอันนั้น ผู้ใดสิไปเฮ็ดอยู่นั่น หมอเพิ่นปิด
แม่เป็นโรคหยัง
เบาหวาน ความดัน แล้วก็เป็นอันนั้น
วัณโรค
โอ้ย เป็น
หลายๆ
สู่อย่างหลายคัก
แต่ว่าแม่ไปตรวจคลื่นหัวใจก็บ่มี
บ่
ไปเอ็กซเรย์ก็บ่มี ผ่าน แต่ว่าน้ำตาลหลาย
น้ำตาลหลาย กินหวานงดหวานเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ บ่งด กินได้อยู่
เออ บ่งด หังกิน กิน
คันบ่ได้กินแฮงเมื่อย
แม่นบ่ แม่นคือกันล่ะเนาะ ผู้ใดเป็นเบาหวานนี่ต้องอมฮ้อนบ่ เพิ่นว่า อมฮ้อนแน่ น้ำตาลแน่เต เอ้ย ต้องกินข้าว เพิ่นว่ากินข้าวดูๆ ได้เป็นเบาหวาน
ใช่ กินข้าวแซ่บๆ
กินข้าวแซ่บ
เมื่อเช้านี่ผัดไทยไปห่อหนึ่ง
จ้า
กินผัดไทย กินข้าว
เตรียมแล้ว ใส่มาลัยจะไปเล่นสงกรานต์แล้ว เออ
อะไรมาให้
อะไรนะแม่
อะไร
อยู่ที่ห้องเดินไป
เรื่องข้าวเรื่องน้ำบ่ต้องห่วงเด้อจ้ายายอ้วน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้ำผึ้ง น้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่อง น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แคบหมูจากลำพูนนะคะ จากคุณลุง ผอ.
คุณลุงกับซ้ำคุณพ่อหั่นล่ะ แต่ว่าคุณลุง แต่ว่าเอิ้นลาวคุณลุง อีกหน่อยก็สิเอิ้นคุณพี่ เพราะว่าลาวหล่อโพด เป็นพี่ชายเนาะ พี่ชายของแม่ล่าเนาะ ขอขอบคุณคุณลุงจากลำพูน เอาของฝากให้ คิดพ้อตองอูอันน้ำผึ้งแท้เด้อ อยู่ที่บ้านทำสวนน้ำผึ้ง เป็นสวนลำไย ผึ้งนี้ก็เป็นผึ้ง
เขาเลี้ยง
เขาเลี้ยงเนาะ
อันนี้คือทำแม่ขายย่อยใช่ไหมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อันนี้แบบเป็นหลอด สำหรับไว้
แม่จะเอาไปเมืองนอก มันไม่หนักมาก
ผสมกับที่มาร์กหน้าเนาะแม่เนาะ ทาหน้า
แม่ก็จะกินกับน้ำโซดา
น้ำโซดา น้ำผึ้งมะนาว อุ้ย ทำได้หมด
อร่อย
น้ำผึ้งมาทำเป็นน้ำก็ได้ ทำเป็นมาร์กหน้าก็ได้นะ ก็จะได้เต่งตึง ป้า สาวสวย กินข้าวแล้วไป เอาสันผ่านมาทางนี้สักกะมาแวะหาเนาะพี่น้องฉันอยู่นี่เนาะ
พี่ปาบอกว่าอย่าแพนกล้องนะ
<laughs> อุ้ย ยายอ้วนกินข้าวหลามนั่นเป็นตาแซ่บคักเว้ย กินอ้างหิวข้าว
350 ไม่ใช่ปัญหา
350 ไม่ปัญหาหรอก 500 นั่นปัญหา ปัญหาไม่มี มีแต่ตัณหา ยายอ้วนบอก
บอกหมออยู่ว่าจะพยายาม
เออ บอกหมอจะพยายาม
เมื่อวานเจ็บคุณยายทำไมขึ้นเยอะขนาดนี้ เพราะว่าหยังก็บอกว่าลูกสาวมา
เขาบอกว่า มันมีแต่แนวแซ่บๆ อยู่ค่ะคุณหมอ
เพราะว่าอาหารเช้า
ค่ะ
อาหาร
ข้าวเหนียวกับเม็ดใหญ่ๆ อ้วนๆ กินยำปุ๊ปุ๊เตะปุ๊ปุ๊
พวก
แล้วก็ข้ามไปประตูน้ำอยากอะไรค่ะ
ค่ะ เออ
เพิ่นว่าหยังกับแม่ อิ่มจังสตังค์ครบ แม่พูดสิ พูดให้ตองอูฟังสิ เดือนนี้คืออะไรนะ
เดือนอิ่มจังสตังค์ครบ
บ่ได้จกจักบาท
บ่ได้ ตั้งแต่แม่มาใช่ไหม
เพิ่นว่าไม่อยากให้เป็นวันเวลาผ่านหรอแม่
เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ ตองอูไปฮอดบ้าน ตองอูคิดพ้อ คิดพ้อยายอ้วน โอ้ย อยากกินอันนั้น อยากกินอันนี้ ตองอูก็หาเด้ หา สิเอาอีหยังไปฝากยายอ้วนเนาะ สิเอาอันใดเนาะ นึกว่ายายอ้วนกับแม่ล่ามักข้าวหลาม แมงกีซอนได้กินสมอยากแล้วบัดนี้ แมงกีซอน
เก็บพรุ่งนี้
16 บ้านด่านมันอยู่ใกล้ๆ กันนั่นแหละ
ก็ยังดีเนาะ
ก็พอมีงานนะแม่ อยู่ใกล้ๆ กันจะได้ไม่เปลืองค่าน้ำมัน
ได้ต่อ
จ้า ไม่มีงานก็ไม่มีเงินเนาะแม่เนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจแล้วงานจัดงานมันก็จัดยาก
12 แล้วก็ 13 15 ไม่ใช่
เดี๋ยวจะพายายอ้วนไปตัดตุ่งตวงหน้าเวที อาจามาจ้า
แล้วก็เซโลงัง
ฮะเจโลงัง เออ
อันนี้ป่วงได้ยินหัวเราะได้
<laughs>
เดินเซมานะ
เออ เซโลงัง
พวงมา ยายคือหัวสมองต่อมุกได้ไวมาก อุ้ย ยายเก่งนะนี่ ตลกประจำตลาดนะแต่ก่อน แกพูดหน้าตายนะ เซโลงัง แกเดินเซ พวงว่า ยายยืมมุกนี่ไปใส่มาเด้อ
บ่สงวนลิขสิทธิ์เรา
เออ ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม พูดได้ใช่ไหม เซโลงัง กับตาตุงตวง
ตาตุงตวง
สิบ่ให้น้ำตาลขึ้นจังได๋ ยายอ้วนเอ้ย สามโต๊ะมีแต่ของกินเบิด เบิ่งแน่ โต๊ะรับแขกแม่ล่า
เหมือนสัมมนาเลย
เออ จักสิละแขกบ่อึด หัวแก้วปลาร้า ตำไว้ ผู้มักแก้วปลาร้า ผู้มักส้มมักแซว ผู้มักบักไม้ โต๊ะแรกกับบักไม้ โต๊ะสองกับแก้วปลาร้า โต๊ะสามกับข้าวหลาม <laughs> โอ้ สมอึดแต่ของกิน
มื้ออื่นกับลูกสาวหล้า
มื้ออื่นกับลูกสาวหล้ามาอีก แม่อิ่มจังตังอยู่ครบพะนายายอ้วนว่า
ลูกสาวหล้ามาจากสมุทรปราการ
สมุทรปราการ บักแงว โอ้ย ยายอ้วนว่า แม่ล่า อิ่มจังตังอยู่ครบ พรุ่งนี้ก็สปอนเซอร์รายใหญ่มาจากสมุทรปราการพะนะ
พี่กุ้ง ถ้าหลัง 28 ไปแล้วจะเป็นยังไง เหงาค่ะ
หลัง 28 ใช่ไหม แม่ล่าก็จะเดินทางแล้ว ลูกสาวก็กลับสมุทรปราการแล้ว อยู่คนเดียว ตาตุงตวงอยู่ผู้เดียว
อยู่กับทีวี อยู่กับโทรศัพท์
โทรศัพท์
พี่เลี้ยง
เออ อยู่กับพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็ อันนั้น พี่เลี้ยงนี่ก็โอเคอยู่ดอก พี่เลี้ยงค่ายนั่นติ เอิ้นบ่ได้ยิน ร้องเพลงตาตุงตวงฮ้องลงไป
แต่ก็คิดถึง
เออ ฮ้องจนว่าเมียก็บ่เหือเต
มาใบลงถัง มาใบลงถัง
รักษาสุขภาพ จะได้เห็นลูกหลาน เห็นปุ๊ก เห็นปวง เห็นตอง เห็นบีมมาหาอีก
เออ สุขภาพแข็งแรง อยากกินอะไรก็กิน
ขอบคุณที่ลูกไม่ลืมแม่
ไม่ลืมค่ะ เดี๋ยวผ่านมา ถ้าแม่ไม่อยู่ เดี๋ยวตองอูก็มาหายายอ้วนเหมือนเดิม หาแนวอันนั้นอันนี้มาฝาก
นี่แหละแม่มา
ถ้าผ่านไปผ่านมา
เขาหน่อไม้บ่ บ่ปวดขาบ่ โอ้ย คันมากเดี๋ยวงวดหน้า ปีหน้าเสียไว้หลายๆ
บ่มีปวดขา
ตองได้ยินไหม ถ้าผ่านไปผ่านมาใกล้ๆ
จ้า
แวะมา ยายก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
แม่อาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อน
เดี๋ยวปีหน้าขึ้นภูเวียงแต่หัวปีเลย เดี๋ยวเอามาฝากหลายๆ มาห้อยไว้ นี่
ไว้ซื่อๆ ตัว
ฮะ วันนี้ไม่เป็นไรแม่ ถ้าสมมุติว่าแม่จะเอาไป อันนี้แม่ก็ตัดเป็น เลือกกระบอกไว้เลย กระบอกแล้วแม่ก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
แล้วก็ใส่ฟรีซไว้
ใส่ฟรีซ แม่จะไปฟินแลนด์ อุ้ย ข้าวหลามคุณแม่กิตตากับคุณพ่อทองใบดังจนฮอดฟินแลนด์
ถ้าอย่างนี้ข้าวก่ำ
จาก ถ้าขีดจะเป็นข้าวก่ำ ถ้าไม่ขีดจะเป็นข้าวขาว
แซ่บ แซ่บ แซ่บสมคำล่ำลือ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเลย คอน
ตรงข้ามประตูน้ำอะค่ะ มันจะมี
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ ดังจนถึงฟินแลนด์เลย เอาไปฝากน้องแคท ฝากหนูเฮียน ฝาก
ใช่ ใช่ ใช่
ข้าวก่ำไม่
อะไรนะแม่ เออ
นี่
พี่จุนนี่ พี่จุนนี่รุ่นเดียวกันกับตองอู
ลูกสาวไง เป็นลูกสาวหมดเลยเนี่ย พี่กุ้ง พี่ปา พี่จูน
เขาส่งอะไร
เขาสั่งอาหารหรือเปล่า อันนี้จะไม่เยอะนะ อันนี้มาไม่เยอะใช่ไหมคะ
เอา อันนี้คือมาไม่เยอะนะแม่ อันไหน
ข้าวก่ำ
ค่ะ ถ้าขีดจะเป็นข้าวก่ำ
แม่จะเอาข้าวก่ำ
น้องที่บอกว่ากินแล้ว
ข่อยเนี่ย ข่อยว่าสินั่น เฮ็ดมาประมาณ 60-70 บอก ถ้าหาไม้ได้ โอ้ย
ของชอบ
อยากให้
แม่ต้องเลือกออกเดี๋ยวหมด
อยากให้ได้กิน อยากให้ยายอ้วนแม่ล่าได้กิน เพราะว่าแม่ชอบข้าวหลาม
แม่ชอบข้าวหลาม อันนี้จะไปใส่ฟรีซไว้ แล้วก็เวลาเก็บผลไม้ ก็จะเอาไปกิน เป็นแบบว่าเหมือนแก้หิว
แก้หิว
ใช่ แก้หิว เก็บไว้เป็นปีค่ะ
สมัยหนูไปเก็บเห็ด ไปหาผักบงผักหวาน ห่อข้าวหลาม ห่อข้าวหลามเป็นบอก ใส่ถุงย่ามขึ้นภู อิ่มแฮงข้าวหลาม
จะเอา
ไปแถวภูเวียง เออ มีบ้านพี่บ้านน้องบ่แถวภูเวียงยายอ้วน
อยู่ภูเวียงบ่ล่ะ บ้านไอ้นั่น ไอ้เพชร
ชุมแพ
ชุมแพ
อ่ะ ชุมแพพลเมืองหนาแน่น อ่ะ ต่อเร็วๆ ดินแดน
ดินแดน
ก่อแฟนภูเวียง ภูเขียว
อยู่จิตเคียงเคียง เหมือนลาเวียงและเกษตรสมบูรณ์
ต่ออายุให้ผู้เฒ่า
อ้วนไง
พอแล้วนะคะ
โอ้ ตองอูมา โอ้ รีบลงมานั่ง
เออ ยายอ้วนเป็นไง ตองอูมาเยี่ยมอีกรอบสอง ดีใจบ่
ยายสัมภาษณ์
ดีใจค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณสวรรค์เมตตาที่ส่งลูกมาหาฉัน
ที่จริงจะไปแล้ว แม่เลยบอกว่ารอยายอ้วนก่อน
แล้วยายอ้วนก่อน ยายอ้วนไปหาหมอ ว่าซั่น โอเค ได้ ได้แม่
ไปหาหมอสองรอบนะลูก
เหรอ
ที่แรกไปเจาะเลือด
เหรอ หมอโทรตาม
วันนี้หมอโทรตามกำลังกินได้
ดีแล้ว สุดยอด ดีแล้วอีหลี สุดยอดเลย หมอโทรตาม สุเทียหมอโรงพยาบาลเขาไม่โทรตามผู้ป่วยนะ ผู้ป่วยต้องไปหาหมอนะ
พวกหลอกลวงแหม แม่ว่า
พวกหลอกลวง
เออ
กำลังจะด่า
เออ
กูไม่รู้จัก
เออ
สุเทียดิปิด
ยายพูดใหม่สิ ไอ้หมอโทรตามคิดว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์
นึกว่า เออ
ยายกำลังจะบอกกูไม่รู้จัก
แค่นี้เซาโทรติ
บัดนี้แม่ จากไหนคะ จากโรงพยาบาล
อ๋อติ
โอ้
เย็บ เย็บแม่ คันบ่บอกว่าอยู่โรงพยาบาลนี่ถืกด่าบ่ยาย นึกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่นบ่
บอกแม่มาเนาะ บอกว่าไปได้
อันเบิ่ง คันแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาสิว่าจังซี่เด้ คุณยังไม่ได้พัสดุส่งมา ยังไม่ได้ส่งไม่ได้ สิว่าจังซี่เลยติดต่อเด้อ
เมื่อวานนี่มีมา
ของตองอูได้ฟังแล้ว มีมาโทรมาหาหนู
บ่แล้วปิดเสียง
มาจากศุลกากรกดติดต่อ
ไม่ได้โทรหาหรอกก็ได้
ปิดปั๊บ
เอ้า บัดนี้ตองอูก็สิขอตัวแล้วเด้อ เดินทางไปบ้านงานแล้วเด้อ บัดนี้ยายอ้วนเด้อ จ้า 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ล่า ขอบคุณยายอ้วนจ้า ขอบคุณค่ะ จ้า เดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวมีโอกาสมาแวะหาใหม่เนาะ
จ้า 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 เดินทางปลอดภัยนะคะลูก
จ้า
มาไล่มัน
ให้ได้มาลัยหมานๆ
ว้าย ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาลัยจากแม่นะคะ เป็นเงินเฮงเงินหมาน มอบส่งให้ลูกๆ ขอให้คุณแม่ได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณ มั่งมีศรีสุขร่ำรวยเงินทอง ค่ะ อยู่ดีมีแฮง พ่อฝรั่งก็อยู่ดีมีแฮง น้องแคท แล้วก็พี่ชายทั้งอยู่เมืองนอก
เป็นแม่เป็นลูกกันไปเด้อ
จ้า
สอนศิลป์กิน
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องลาล่า ลาล่าชีวิตต่างแดนด้วยนะคะ กลับไปถึงฟินแลนด์แล้วเราจะมามอบของขวัญกันเมื่อครบกำหนดที่ ค่ะ ครบกำหนดที่เราระบุไว้แล้วเราจะมาทำตามสัญญา ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ LAA LAA ชีวิตต่างแดน พ้อกับแม่นางตองอูใหม่นะคะ ในคลิปหน้า คลิปนี้แม่นางตองอูกับแม่ล่า แล้วก็ยายอ้วนคนสวย ขอลาไปแล้ว
ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ